สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนชอบพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์วัดธาตุน้อยจังหวัดนครศรีธรรมราชปีสามหก องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น ท้าวเวสสุวรรณเทพแห่งความมั่งคั่ง เรียกทรัพย์ และโชคลาภองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระกุเก่าไม่ทราบที่ องค์นี้ขอที่หกร้อยห้าสิบนะคะ เก่ามากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญลงยา รวยดั่งใจหลวงปู่โต๊ะ วัดถ้ำสิงโตทองปีหกหกองค์นี้ขอที่สี่ร้อยนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดคูหาสวรรค์จังหวัดพัทลุงปีสี่ห้า องค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ ต่อโค้ดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระพิฆเนศเนื้อผงฝังตะกรุดทองคำสามดอกเทพเจ้าแห่งความสำเร็จองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ น่าบูชานะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จสายลุงเจ้าคุณนอวัดศิลขันธาราม องค์ละสองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่มัง พระครูมงคลยานี วัดเทพกุญชรวราราม จังหวัดลพบุรี ปีสองหก องค์นี้ขอที่สี่ร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะ พี่เป็น พระหลวงปู่ทวดเก่าๆไม่ทราบที่ องค์นี้นะคะ พี่ขอที่ห้าร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะ พี่เป็นพระศิวลีเศรษฐีทันใจ สภาพพระตามวิดีโอเลยนะคะ องค์นี้ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะ พี่เป็นเหรียญหลวงปู่ศูนย์ สุนทรธานิโย วัดบ้านแดงรุ่นหนึ่ง พระราหูทลายล็อก จังหวัดอุบลราชธานี องค์นี้ขอที่สี่ร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะ พี่เป็นเหรียญพระปิดตามหาเศรษฐี วัดหัวกระบือหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีปลุกเสก ปีสองหนึ่ง องค์นี้ขอที่สี่ร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะ พี่เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ หลังหลวงปู่ทิม องค์นี้ขอที่ห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระพุทธโคดมหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีองค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ สภาพพระตามวิดีโอเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น ลูกอมหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่าจังหวัดกาญจนบุรี องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะอันนี้นะคะพี่เป็น ตะกรุด มียันนะคะ ไม่ทราบที่อันนี้ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญสำเร็จธงชัย รวยพันล้านหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ จังหวัดสระบุรีปีหกสี่องค์นี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระปิดตายันยุ่งเสาห้าหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระปีสามหกองค์นี้ขอที่ สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระกิ่ง ร่วมสร้างบารมีหลวงพ่อคูณหลวงพ่อจอยปีสี่สององค์นี้ขอที่ห้าร้อยนะคะ จานยันนะคะ ห้าร้อยนะคะ กิ่งดังนะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ มีกล่องนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญรูปเหมือนรุ่นหนึ่งเสาห้าพยัคฆ์คู่บารมี พระอาจารย์พรสิทธิ์วัดสว่างอารมณ์จังหวัดเชียงใหม่ องค์นี้ขอที่ห้าร้อยนะคะ ขายดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระเทวราชโพธิสัตว์ จตุคามรามเทพ รุ่นเจ็ดร้อยปีศรีวิชัย วัดพระมหาธาตุปีสี่เก้าองค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ ถ้าพี่คนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ